สายพัฒนาร่างของอากูมอนนี่ว่าเยอะแล้วนะสายพัฒนาของกิลมอนก็เยอะไม่แพ้กันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิมอนนะครับวันนี้ก็จะกลับเข้าสู่ประเด็นสายพัฒนาร่างของดิจิมอนของพวกพระเอกนะครับโดยวันนี้จะเป็นของกิลมอนเนาะก็จะมาพูดให้ฟังนะครับว่ากิลมอนเนี่ยเขาสามารถพัฒนาร่างกลายเป็นตัวอะไรได้บ้างซึ่งผมบอกได้เลยว่าดิจิมอนที่ผมคัดมาในคลิปนี้นะครับมีทั้งหมด18ตัวนะครับที่เป็นสายพัฒนาของกิลมอนเยอะมากๆนะครับแต่ว่าด้วยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นร่างที่เป็นแบบสีอื่นสีนู้นสีนี้อะไรพวกนี้ซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับก็เลยอาจจะแบบข้อมูลไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะแต่ว่าโอเคให้เห็นว่ามันมีจำนวนตัวที่มันเยอะนะครับซึ่งตัวของกิลมอนเองนะครับเขามีแค่2สีนะครับก็คือจะเป็นสีแดงกับสีดำแต่พอพัฒนาเป็นตัวเต็มวัยปุ๊บมี3สีร่างสมบูรณ์ก็มี3สีใช่ไหมแล้วพอเป็นร่างสุดยอดปุ๊บเนี่ยมีร่างเป็นมังกรมีร่างเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกเนี้ยมันก็แตกสายออกไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนทำของอากูมอนนี่ผมว่าแบบสายของเกรมอนนี่คือเยอะแล้วนะสายของกิลมอนนี่ก็ไม่น้อยเลยนะครับผมเยอะเหมือนกันเลยนะแต่ว่าต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมชอบในตัวของกิลมอนนะครับก็คือเขาเป็นดิจิมอนที่ดูแบบมีความดุดันนะครับแล้วก็ในของภาคเทมเมอร์เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเป็นดิจิมอนที่เป็นของพระเอกใช่ไหมซึ่งดิจิมอนของพระเอกเนี่ยปกติแล้วจะเป็นวัคซีนนะครับอย่างวีมอนอากูมอนภาคก่อนนั้นนะจะเป็นวัคซีนแต่ว่าตัวของกิลมอนนะครับเป็นไวรัสซึ่งการเป็นไวรัสเนี่ยมันก็เป็นดิจิมอนที่แบบอาจจะดูมีความดุร้ายแล้วกิลมอนเนี่ยเขาก็แสดงจุดๆนั้นให้เราเห็นนะครับและก็สิ่งหนึ่งที่สามารถตีความได้ว่ากิลมอนเขาเป็นดิจิมอนที่มีความอันตรายก็คือว่าเขาจะมีสีเป็นสีแดงนะครับโดยที่ว่าเราเองเนี่ยเวลาเห็นสีแดงก็จะเข้าใจได้นะว่ามันเป็นสีที่แสดงถึงความอันตรายสีแห่งการเฝ้าระวังก็ได้นะครับแล้วก็เสริมเข้าไปอีกนะครับมันเป็นดิจิมอนที่มีสิ่งที่เรียกว่า digital hazard อยู่นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้โลกดิจิทัลเนี่ยตกสู่อันตรายได้เหมือนกันนะครับก็คือจะมีแบบอะไรที่มันสื่อสารไปในทางนี้หมดเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นดิจิมอนของพระเอกนะครับมันก็ต้องมีด้านดีให้เราเล่าขานกันบ้างเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปทีละ step นะครับว่าแต่ละร่างพัฒนาเนี่ยมันมี story มีอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากตัวกิลมอนก่อนเลยนะครับผมกิลมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยนะครับรูปแบบสัตว์เลื้อยคลานนะครับผมไม่มีความเกี่ยวข้องกับมังกรเลยนะก็คือเป็นสัตว์เลื้อยคลานเนาะแล้วก็เป็นไวรัสนะครับอาจจะไม่ถึงขั้นเป็นมังกรนะครับแต่ว่าเขาก็ตีความเป็นไดโนเสาร์ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเขาเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยแต่ว่าเขามีศักยภาพในการต่อสู้ที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็จะเป็นดิจิมอนที่มีความดุร้ายพอสมควรเลยนะครับจากการที่เขาเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นสัตว์ล่าเนื้อแล้วก็เป็นดิจิมอนประเภทไวรัสด้วยนะครับเขาจะมี digital hazard ติดอยู่นะครับซึ่งไอตัวนี้มันก็เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าดิจิมอนตัวนี้มีความอันตรายต่อโลกดิจิตอลได้นะครับก็คือเป็นดิจิมอนที่ต้องมีการเฝ้าระวังแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าพลังของมันมีการเอ่อล้นเนี่ยอาจจะทำให้โลกดิจิตอลเนี่ยเข้าสู่กาลียุคหรือภัยพิบัติได้เลยนะครับแต่ในทางกลับกันอย่างนี้ครับผม digital hazard มันก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของพลังถ้าเกิดว่า ใช้ไปในทางที่ถูกเนี่ยเขาก็สามารถกลายเป็นผู้ปกป้องโลกดิจิตอลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับท่าไม้ตายของกิลมอนคือ Rock Breaker ครับผมก็คือการใช้กรงเล็บบดขยี้ของแข็งๆได้นะครับซึ่งท่าไม้ตายถ้าแปลตรงตัวก็คือแบบทลายหินนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกท่าหนึ่งคือการพ่นไฟ Fireball นั่นเองนะครับซึ่งท่าไม้ตายนี้ก็จะมีการพ่นลูกไฟออกไปโจมตีศัตรูนะครับผมทีนี้เนี่ยตัวของกิลมอนนะครับเขามีร่าง X Antibody ด้วยนะครับซึ่งร่าง X Antibody ของเขาเนี่ยจะเป็นร่างเจริญวัยรูปแบบมังกรปีศาจประเภทไวรัสนะครับเราจะเห็นว่ารูปแบบเนี่ยมีการเปลี่ยนไปนะครับเขาเนี่ยเป็นมังกรและการเป็นร่าง X Antibody ของกิลมอนนะครับจุดหนึ่งที่สังเกตได้เลยคือสัญลักษณ์ Digital Hazard ก็จะหายไปนะครับคือต้องบอกว่าในสายของกิลมอนนะครับไอเวลาที่เขาได้รับ X Antibody กันเนี่ยมันจะทำให้สัญลักษณ์ Digital Hazard หายไปเพราะว่าการเฝ้าระวังเนี่ยไม่จำเป็นแล้วสำหรับร่าง X Antibody นะครับแล้วพลังของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าดึงความเป็น Digital Hazard ออกมาใช้ในร่าง X ของเขาได้อย่างเป็นอย่างดีแล้วไงก็เลยไม่ต้องมี Digital Hazard ติดตามตัวแล้วนะครับผมการที่กิลมอนเขากลายเป็นร่าง X อย่างเงี้ยครับผมมันก็ทำให้พลังของเขามีการเพิ่มขึ้นนะครับและข้อมูลก็บอกว่าการที่ Digital Hazard หายไปอย่างเงี้ยครับผมมันก็สร้างเสริมนะครับให้กิลมอนเนี่ยมีโอกาสที่จะพัฒนาร่างกลายเป็นผู้ปกป้องโลกดิจิทัลได้อย่างแท้จริงแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเขาจะกลายเป็นดิจิมอนที่ชั่วร้ายไม่ได้นะครับเขาก็ยังมีความดุร้ายในสไตล์ที่เป็นดิจิมอนแบบมังกรเป็นไวรัสอยู่นะครับแล้วก็ประเภทของเขาเนี่ยบอกได้ค่อนข้างดีว่าเขาเป็นดิจิมอนมังกรปีศาจไงก็อยู่ที่การเลี้ยงดูและก็การเติบโตนั่นเองนะครับท่าไม้ตายของเขานะครับผมก็คือจะเป็น Rock Breaker นะครับทลายหินเหมือนเดิมแล้วก็ Fireball พ่นลูกไฟโจมตีใส่ศัตรูเหมือนเดิมแต่ก็มีท่าที่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับก็คือการใช้ไฟหุ้มพลังไว้ที่แขนนะครับแล้วก็พุ่งเข้าต่อยศัตรูได้นะครับท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Fire Mist ครับทีนี้ตัวของกิลมอนนะครับมันจะมีต่างสีด้วยนะครับก็คือจะเป็น Black Guilmon ครับผม Black Guilmon ก็เอาตรงๆเลยกิลมอนสีดำนะครับคือต้องบอกว่าผมหาข้อมูลนะครับเวลาผมหาข้อมูลดิจิมอนนะผมจะหาจากเว็บ digimon.net นะครับแต่ว่าใน digimon.net ไม่มีข้อมูลของ Black Guilmon ครับแต่ว่าดูแล้วข้อมูลมันก็มีความเป็นทางการประมาณหนึ่งนะครับก็คือไม่ใช่แบบ fan-made อ่ะนั่นแหละนะครับก็เลยมีตัวตนอยู่จริงๆนั่นแหละก็คือเป็นกิลมอนสีดำข้อมูลก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็คือผมตีความว่ามันก็คงคล้ายกับตัวกิลมอนปกตินั่นแหละแค่เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับซึ่งถ้าเราเทียบกับอากูมอนเนี่ยอากูมอนที่เป็นสีเหลืองปกติแล้วครับเขาจะเป็นวัคซีนแต่ว่าพอกลายเป็นสีดำปุ๊บเขาจะเป็นไวรัสแต่ด้วยความที่กิลมอนเขาเป็นไวรัสอยู่แล้วพอกลายเป็นสีดำปุ๊บก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาแบบเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็น่าจะส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมนะแค่เปลี่ยนเป็นสีดำเฉยๆนะครับทีนี้ในส่วนของการพัฒนาร่างเป็นโตเต็มวัยนะครับผมกิลมอนสามารถพัฒนาร่างกายเป็นเจ้านี่ครับผมเป็นตัวที่เราเห็นกันประจำอยู่แล้วนะครับก็คือกราวมอนนั่นเองกราวมอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบมังกรปีศาจประเภทไวรัสนะครับก็เป็นรูปแบบเดียวกับตัวกิลมอน X เลยเนาะมังกรปีศาจนะครับเขาจะมีฉายาว่ามังกรสีแดงฉานนะครับผมซึ่งก็เป็นมังกรปีศาจเขาก็เลยจะดูมีความดุร้ายการพัฒนาร่างครั้งนี้นะครับจะทำให้ความเป็นเด็กความอ่อนเยาว์ที่เคยมีในตัวกิลมอนเนี่ยหายไปแล้วก็สัญชาตญาณในการล่าสัญชาตญาณในการต่อสู้ของตัวกราวมอนจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับก็คือเขาจะดุร้ายสมกับที่เป็นมังกรปีศาจแล้วก็เป็นดิจิมอนไวรัสเลยแต่ทีนี้เนี่ยเขาก็มี mark ไว้นะครับว่า ตัวของกราวมอนเองนะครับผมมันขึ้นอยู่กับ Tamer ด้วยว่าถ้าเกิดว่า Tamer ของเขาเนี่ยเลี้ยงเขาดีแล้วก็ดูแลกันเป็นอย่างดีอย่างเงี้ยตัวของกราวมอนก็จะมีความเชื่องประมาณหนึ่งนะครับแล้วเขาก็ถือว่ามีความดีอยู่ในตัวด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกครับผมการเป็น Digital Hazard เนี่ยเขาสามารถเลือกได้ว่าเขาจะเป็นดิจิมอนที่ดีหรือไม่โดยปกติแล้วถ้าเขามี Tamer ที่ดีเขาก็จะกลายเป็นดิจิมอนที่ดีต่อสู้เพื่อความเที่ยงธรรมได้นะครับสไตล์การต่อสู้ของกราวมอนนะครับเราก็จะได้เห็นเนาะว่าในภาค Tamer เนี่ยมันก็มีความดุเวลาที่แบบแววตาของมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยความดุร้ายของมันจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ามีข้อมูลเสริมให้นะครับผมว่าตัวของกราวมอนเวลาที่เขาต่อสู้นะครับเขาจะคำรามใส่ศัตรูเพื่อขู่ให้ศัตรูกลัวนะครับแล้วก็เสียงคำรามของกราวมอนเนี่ยเรียกว่ามีความรุนแรงมากนะครับสามารถที่จะสั่นสะเทือนแผ่นดินได้เลยโอ้โหนี่ขนาดเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยนะครับร่างกายของเขาก็จะมีความใหญ่ขึ้นจากกิลมอนเยอะเนาะการใช้หางฟาดโจมตีศัตรูก็สามารถทำได้นะครับกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขานี่คือดีเลยและสิ่งที่เป็นอาวุธโจมตีของเขาได้นะครับก็คือจะเป็นสิ่งที่มีชื่อว่า Plasma Blade ซึ่ง Plasma Blade เนี่ยจะติดอยู่ที่ข้อศอกของเขานะครับสามารถโจมตีศัตรูได้ด้วยท่าไม้ตาย Plasma Blade นั่นแหละการพ่นไฟของตัวกราวมอนจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือเป็น Exhaust Flame นั่นเองกราวมอนนะครับเขาก็สามารถพัฒนาร่างกายเป็น X Antibody ได้นะครับผมซึ่ง X Antibody ก็จะเป็นรูปแบบมังกรปีศาจเหมือนเดิมแล้วก็เป็นประเภทไวรัสนะครับผมพูดไปแล้วว่าพอเป็นแบบสไตล์กิลมอนนะครับพอร่างไหนก็ตามของเขาเนี่ยได้รับ X Antibody เข้าไปปุ๊บเนี่ยสัญลักษณ์ Digital Hazard ของเขาส่วนใหญ่จะหายไปนะครับตัวของกราวมอนเองก็หายไปเนาะแล้วก็ตัว Plasma Blade ที่บอกเมื่อกี้ก็หายไปเหมือนกันนะครับจะอ้างอิงข้อมูลเดิมนะครับว่าเขามีความแข็งแกร่งมากขึ้นจากการที่ได้รับ X Antibody เขาสามารถที่จะต่อสู้เพื่อความเที่ยงธรรมเพื่อ Tamer ของเขาได้เหมือนเดิมแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นดิจิมอนไวรัสเขาก็ยังต้องมีการเฝ้าระวังว่าถ้าเกิดว่าสติหลุดปุ๊บเนี่ยจะเสริมความเป็นไปได้ที่เขาจะกลายร่างเป็นดิจิมอนที่ชั่วร้ายได้นั่นเอง Plasma Blade ที่หายไปอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมส่วนของ Growlmon X นะครับเขาสามารถที่จะรังสรรค์สร้าง Plasma Blade ขึ้นมาจากออร่าพลังได้เนาะแล้วก็สามารถโจมตีได้เหมือนเดิมครับผมด้วย Plasma Blade แล้วทีนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะใช้พลังในร่างกายของเขานะครับเสริมพลังให้กับ Plasma Blade แล้วโจมตีด้วยท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Raiden Blade ซึ่งท่านี้นะครับผมจะมีอานุภาพทำลายล้างที่สูงกว่า Plasma Blade อย่างไม่ต้องสงสัยเลยส่วนการพ่น Exhaust Flame ก็ยังสามารถทำได้เหมือนเดิมนะครับตัวต่อไปนะครับผมเป็นกราวมอนครับแต่ว่าคราวนี้เป็นกราวมอนสีดำครับกราวมอนสีดำเป็นดิจิมอนโตเต็มวัยรูปแบบมังกรปีศาจประเภทไวรัสนะครับฉายาเนี่ยเปลี่ยนจากของกราวมอนกราวมอนเนี่ยคือแบบเป็นมังกรปีศาจสีแดงฉานใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นกราวมอนสีดำนะครับผมฉายาของเขาคือมังกรปีศาจสีดำทมิฬครับ <laughs> ก็คือเปลี่ยนไปแค่นี้นะครับแต่ว่าข้อมูลส่วนใหญ่นะครับจะเหมือนเดิมเลยนะครับสไตล์การต่อสู้พลังที่เพิ่มขึ้นจากการพัฒนาร่างมาก็จะค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะ mark ไว้ก็คือว่าเขาเป็นดิจิมอนที่มีความดุดันมากกว่าตัวกราวมอนปกติเดิมทีแล้วเนี่ยกิลมอนที่เป็นดิจิมอนไวรัสครับอย่างที่ผมพูดไว้ว่าการเป็นสีดำเนี่ยมันจะสื่อไปในทางที่เป็นไวรัสใช่ไหมแต่ว่าตัวของกราวมอนมันก็เป็นไวรัสอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นกราวมอนสีดำก็คงให้ข้อมูลเลยแค่ว่ามันดุกว่ากราวมอนสีแดงนั่นเองแล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับเขาบอกว่าเป็นต้นแบบที่แท้จริงของตัวกราวมอนนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าถ้ากิลมอนพัฒนาร่างครับมันควรจะกลายเป็นไอ้ตัวนี้แต่ที่เราเห็นกันเป็นสีแดงคืออ่ะโอเคอาจจะเข้าใจว่ามันมีเพื่อให้กลายเป็นดิจิมอนที่มีความเที่ยงธรรมนั่นเองนะครับเนี่ยอย่างสไตล์การต่อสู้ก็จะเหมือนกับกราวมอนสีแดงเลยก็คือว่ามันจะคำรามขู่ศัตรูก่อนนะครับแล้วก็เสียงคำรามก็ มีอานุภาพในการที่จะสั่นสะเทือนแผ่นดินได้นะครับท่าไม้ตายเหมือนกันเลยครับผม Plasma Blade แล้วก็ Exhaust Flame ครับตัวต่อไปนะครับผมเป็นกราวมอนสีส้มครับจะใช้คำว่าสีเหลืองส้มก็ได้นะครับเขาเป็นดิจิมอนโตเต็มวัยรูปแบบมังกรปีศาจแต่ว่าประเภทเนี่ยเปลี่ยนเป็น Data นะครับถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับมันจะใช้คำว่าสีส้มแต่ว่าพอผมไป search ในของที่เป็นไอภาษาอังกฤษนะครับมันก็มีการ mark ไว้ว่าเป็น yellow เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่จะมองสีไหนเข้มกว่านั่นเองนะครับส่วนตัวผมอิงภาษาญี่ปุ่นผมก็จะให้เป็นว่ากราวมอนสีส้มก็แล้วกันเขาเนี่ยเป็นกราวมอนที่มีประเภทเป็น Data นะครับนิสัยของเขาแน่นอนครับจะมีความสงบเยือกเย็นกว่ากราวมอนทั้ง2ตัวที่ผมได้พูดไปเนาะที่เป็นสีแดงกับสีดำความดุร้ายเนี่ยลดลงนะครับจากการที่เขาไม่ใช่ดิจิมอนประเภทไวรัสแล้วใช่ไหมแต่ว่าความเป็นมังกรปีศาจยังอยู่ครับผมหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีดิจิมอนตัวไหนมาหาเรื่องเขามาท้าเขาต่อสู้เงี้ยเขาก็พร้อมที่จะบวกเหมือนกันนะครับผมท่าไม้ตาย Plasma Blade แล้วก็ Exhaust Flame เช่นเดิมนะครับจากการที่เห็นกราวมอนมา4ตัวใช่ไหมเราก็อ้างอิงจากตัวกิลมอนได้ว่ากิลมอนนะครับเขามีแค่ตัวปกติใช่ไหมแล้วก็สีดำพอพัฒนาปุ๊บเนี่ยก็จะมีกราวมอนอยู่ทั้งหมด3สีนะครับสีส้มเนี่ยอาจจะมาจากกิลมอนสีแดงนั่นแหละนะครับแต่ว่าประเภทแค่เปลี่ยนเป็นไวรัสแล้วก็มีนิสัยที่สงบมากขึ้นอันนี้ก็ดีนะที่ไม่มีแบบกิลมอนสีส้มด้วยไม่งั้นตัวมันจะเยอะกว่านี้มากนะครับสำหรับคลิปนี้นะต่อไปนะครับผมจะเป็นร่างสมบูรณ์แล้วนะครับร่างสมบูรณ์ตัวแรกเลยนะครับผมเมกาโลกราวมอนครับเมกาโลกราวมอนเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบไซบอร์กประเภทไวรัสนะครับชื่อของเขานะครับผมตีความหมายแปลตรงๆว่ากราวมอนขนาดยักษ์นะครับผมก็คือเขาเป็นดิจิมอนไซบอร์กนั่นเองนะครับแล้วก็การที่เขาขยายใหญ่อย่างเงี้ยครับผมส่วนด้านบนของเขาครับเขาจะติดตั้งอุปกรณ์รบที่ทำจากโคลนดิจิซอยเป็นหลักนะครับผมอาวุธหลักที่ชัดเจนมากเลยของเขาก็คือ Pendulum Blade นะครับผมซึ่งเป็นดาบที่ติดอยู่ที่แขนของเขานะครับแล้วก็เขาจะมีเป็นเวอร์เนียที่ติดอยู่นะครับเอาไว้สามารถบินได้นะครับติดอยู่ตรงไหล่นะครับแล้วก็จะมีเป็น Assault Balancer นะครับติดอยู่ด้านหลังซึ่งไอตัวนี้ก็สามารถทำให้เขาเคลื่อนที่บินนู่นบินนี่บินนั่นได้อย่างเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับและจุดที่สำคัญนะครับคือส่วนหัวของเขานะครับเราจะเห็นว่าเขามีการติดตั้งพวกอุปกรณ์เหล็กอุปกรณ์เครื่องจักรอยู่ที่ปากด้วยนะครับเพราะว่าตัวของกราวมอนที่พัฒนาร่างเป็นร่างสมบูรณ์ครับผมมันมีพลังที่มหาศาลมากยิ่งขึ้นนะครับเขาก็เลยต้องมีการติดอุปกรณ์แบบเครื่องจักรไว้ที่ปากของเขาเพื่อสะกดพลังสัญชาตญาณการทำลายสัญชาตญาณการต่อสู้ที่มากเกินไปของเขานั่นเองท่าไม้ตายของเขาคือการใช้ Pendulum Blade ฟาดฟันใส่ศัตรูนะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Double Edge ครับแล้วก็เขาสามารถยิงลำแสงทำลายล้างออกจากหน้าอกได้นะครับผมท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Atomic Blaster ครับอานุภาพการทำลายล้างของ Atomic Blaster นะครับผมมีอานุภาพเท่ากับนิวเคลียร์เลยทีเดียวนะทีนี้เมกาโลกามอนเขาก็มีร่าง X Antibody ด้วยนะครับผมร่าง X Antibody ก็เป็นไซบอร์กประเภทไวรัสเหมือนเดิมย้ำเป็นครั้งที่3ครับผมพอพัฒนาร่างเสร็จปุ๊บเนี่ยสัญลักษณ์ Digital Hazard ก็จะหายไปแล้วก็เขาจะสามารถควบคุมพลังในตัวได้นะครับซึ่งพลังในตัวก็จะมีอานุภาพทำลายล้างเหมือนกับว่าเขายังมี Digital Hazard อยู่นะครับเมื่อพัฒนาร่างเสร็จปุ๊บเนี่ยศักยภาพในการเคลื่อนที่ของเขาจะดีกว่าเดิมมากนะครับแล้วก็ Pendulum Blade ที่ติดอยู่ที่มือทั้งสองข้างของเขาจะเปลี่ยนเป็น Pendulum Blade Sigma ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการโจมตีด้วย Double Edge จะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับเป็น Double Edge Sigma ครับก็คือจะมีความคมมีรัศมีในการฟันเนี่ยยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ Atomic Blaster นะครับผมเขา mark ไว้เลยว่าถ้าเกิดว่า Megalogroundmon X นะครับใช้ท่า Atomic Blaster เนี่ย Atomic Blaster ของตัวนี้นะครับจะมีอานุภาพในการทำลายล้าง มากกว่าของเมกาโลกามอนถึง 4 เท่าด้วยกัน นอกจากนั้นนะครับผมเขามีปืนใหญ่ที่อยู่ตรงส่วนหน้าอกด้วยนะครับซึ่งปืนใหญ่นี้ก็สามารถยิงเป็นลำแสงทำลายล้างอีกรูปแบบหนึ่งได้นะครับท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Atomic Megalo Blaster ครับแล้วต่อไปก็จะเป็น Black Megalo Growlmon ครับผม Black Megalo Growlmon ก็ Megalo Growlmon สีดำนะครับผมซึ่งข้อมูลก็มีการอ้างอิง เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับของเมกาโลกามอนที่เป็นสีแดงเลยเขามีการพัฒนาร่างมาจากกราวมอนสีดำนะครับผมมีการติดตั้งไซบอร์กส่วนด้านบนเนี่ยทำมาจากโคลนดิจิซอยมี Pendulum Blade ใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นเวอร์เนียที่ติดอยู่ที่ไหล่สามารถบินได้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น Assault Balancer นะครับซึ่งประคองการบินของเขาประคองการเคลื่อนที่ของเขาได้เป็นอย่างดีแต่ทีนี้เนี่ยตัวของ Black Megalo Growlmon นะครับด้วยความที่เขาเป็นสีดำใช่ไหมเขาก็จะมีสัญชาตญาณในการทำลายล้างที่มากกว่าเมกาโลกามอนสีแดงนั่นเองนะครับตัวของเขานะครับผมมีฉายาว่ามังกรทำลายล้างสีดำครับก็คือจะแบบมีความโหดร้ายมากกว่าของเมกาโลกามอนอย่างเห็นได้ชัดเลยนอกจากฉายานอกจากการ mark ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีความดุร้ายมากกว่าเดิมปุ๊บก็ไม่มีข้อมูลอื่นเพิ่มเติมครับผมท่าไม้ตายเหมือนเดิมครับ Double Edge แล้วก็ Atomic Blaster ครับแล้วก็เมกาโลกามอนตัวที่4นะครับผมก็คือจะเป็นเมกาโลกามอนสีส้มครับเมกาโลกามอนสีส้มนะครับร่างสมบูรณ์รูปแบบไซบอร์กแต่เป็นประเภท Data นะครับผมเพราะว่าเขาพัฒนาร่างมาจากกราวมอนสีส้มใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงความเป็น Data อยู่มาทวนกันอีกสักรอบนะร่างกายของเขานะครับผมมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ร่างกายส่วนบนทำมาจากโคลนดิจิซอยมีการติด Pendulum Blade ติดเวอร์เนียแล้วก็ติด Assault Balancer นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างท่าไม้ตายก็เป็น Double Edge ครับ Atomic Blaster เช่นเดิมนะครับถ้าความต่างก็คงเป็นประเภท Data เนาะซึ่งความเป็นประเภท Data ก็คงทำให้เขามีความดุแล้วก็ความโหดร้ายที่มันน้อยกว่าไอ้2ตัวเมื่อกี้นะครับผมถ้าเกิดว่าดูมาถึงตรงนี้นะครับทุกคนก็จะเห็นได้ว่ากราวมอนเมกาโลกราวมอนนะครับเขามีถ้าตัด X Antibody เข้าไปเขามี3สีเนาะสีแดงสีส้มสีดำนะครับก็ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆว่าตัวสีส้มนะครับผมเขาจะมีความสงบที่สุดนะครับใจดีมากที่สุดเลยแล้วก็กลางๆนี่คือจะเป็นสีแดงนะครับสีแดงนี่คือแบบจะเลือกทางไหนดีนะจะเลือกทางโหดหรือจะเลือกทางแบบว่าไม่โหดดีอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวสีดำนี่คือแบบมาโหดเลยทีนี้พอเขากลายเป็นร่างสุดยอดนะครับบอกก่อนเลยนะครับสีส้มจบลงที่ร่างสมบูรณ์เลยนะครับก็คือถ้าเป็นร่างพัฒนาของกิลมอนเนี่ยที่เป็นกราวมอนแล้วก็เมกาโลกราวมอนจะเป็นสีส้มนะครับแล้วก็พอเป็นร่างสุดยอดปุ๊บเนี่ยจะเหลือแค่สีดำกับสีแดงแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเริ่มจากดุกมอนก่อนเลยดุกมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ประเภทไวรัสนะครับให้เข้าใจกันอย่างนี้ก่อนนะครับว่าที่เราได้เห็นกันในภาคเทมเมอร์นั่นคือดุกมอนที่เกิดจากการรวมร่างของกิลมอนแล้วก็ทาคาโตะนะครับจะยังไม่ใช่รอยัลไนท์อย่างเป็นทางการ การที่ดุกมอนปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะรอยัลไนท์อย่างเป็นทางการก็คือจะเป็นภาคเซเวอร์นะครับโอเคแต่ว่าด้วยลักษณะข้อมูลของเขาก็จะอ้างอิงได้เหมือนกันนะครับก็คือเขาเป็นดิจิมอนอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่มีการติดตั้งโคลนดิจิซอยทั่วร่างนะครับโคลนดิจิซอยของเขาเนี่ยเป็นโคลนดิจิซอยบริสุทธิ์นะครับแล้วก็มีอานุภาพที่ดีมากๆร่างกายของเขาประกอบไปด้วยโคลนดิจิซอยเนี่ยสัดส่วนอยู่ที่ 99.9% เลยทีเดียวนะถือว่าแบบยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็จะมีอาวุธอยู่ที่มือขวาของเขาซึ่งจะเป็นหอกที่มีชื่อว่าแกรมนะครับแล้วก็โล่ของเขาจะเป็นโล่ที่มีชื่อว่าเอจิสครับถ้าในฐานะ Royal Knight ก็คือเขาเป็นดิจิมอนที่คอยปกป้องความปลอดภัยของโลกดิจิตอลเนาะก็คือจะมีแบบพวกโอเมกามอนมีแมกนามอนที่เป็นพวกพ้องของเขานะครับแต่ว่าถ้าเป็นบทบาทของเทมเมอร์อย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบดิจิมอนคู่หูของเด็กๆที่ถูกเลือกก็เท่านั้นเองนะครับถ้าให้ผมเทียบของดุ๊กมอนที่เป็นของภาคเทมเมอร์กับของภาคเซเวอร์ของภาคเซเวอร์มันจะดูแบบมีความหยิ่งในฐานะที่เขาเป็น Royal Knight มากกว่าใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นภาคเทมเมอร์ปุ๊บมันมีทาคาโตะรวมร่างกับกิลมอนอยู่มันก็จะดูแบบมีความเนิบๆทาคาโตะเนี่ยมันเป็นพระเอกที่ดูแบบมีความหน่อมแนมเนาะแต่ว่ามันก็มีความเข้มแข็งอยู่ในตัวก็เลยแบบจะดูเป็นแบบดุ๊กมอนที่มีความหน่อมแนมของทาคาโตะอยู่นิดนึงด้วยนะครับท่าไม้ตายของดุ๊กมอนนะครับผมคือ Royal Saber ครับก็คือการใช้คลื่นทำลายล้างยิงออกจากหอกแกรมของเขานั่นเองแล้วก็อีกท่านึงคือการยิงลำแสงทำลายล้างออกจากโล่ของเขานะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Final Elysian ครับและทีนี้ดุ๊กมอนเขาก็มีร่าง X Antibody ด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพอเป็น X Antibody เขาสามารถเป็นได้ในฐานะที่เป็น Royal Knight นะครับเขาจะเป็นดิจิมอนรูปแบบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ประเภทไวรัสเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ร่างกายของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีการใช้โคลนดิจิซอยแบบไฮบริดนะครับซึ่งจะเป็น Red Digizoid Blue Digizoid แล้วก็ Gold Digizoid นะครับถามว่าไอ้3อันนี้มันต่างกันยังไงเนาะก็คือ Red Digizoid เนี่ยเป็นดิจิซอยที่ใช้เสริมในเรื่องของการโจมตีนะครับส่วน Blue Digizoid จะเป็นดิจิซอยที่เสริมในเรื่องของความเร็วแล้วก็ Gold Digizoid เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เสริมเรื่องของการป้องกันนะครับแล้วก็ตัวของดุ๊กมอน X ตัวนี้นะครับผมเขาสามารถที่จะควบคุมพลังของโคลนดิจิซอยรอบตัวของเขาเนี่ยได้อย่างแบบมีประสิทธิภาพมากๆแล้วก็อาวุธของเขาชุดเกราะของเขาแล้วก็โล่ของเขามีประสิทธิภาพที่สูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับก็คือว่าศักยภาพในการต่อสู้ของเขาอย่างที่ผมบอกไปเนาะเรื่องของการโจมตีการป้องกันแล้วก็ความเร็วเนี่ยสมบูรณ์แบบมากนะอาวุธต่างๆนานาเครื่องสวมใส่ของเขาเนี่ยก็มีความ perfect มากยิ่งขึ้นนะครับหอกแกรมของเขาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนลักษณะกลายเป็นสิ่งที่มีชื่อว่า Seek Saber ครับผมซึ่ง Seek Saber เนี่ยมันจะดูมีความเป็นดาบเลเซอร์นะครับซึ่งยังเรียกว่าหอกได้อยู่นะครับผมซึ่งมันเป็นหอกที่สามารถมีการปรับขนาดได้ตามที่ดุ๊กมอน X ต้องการโล่ของเขาเนี่ยยังสามารถยิง Final Elysian ได้เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เท่อย่างแน่นอนเลยก็คือจะเป็นเรื่องของดาบ Seek Saber เนี่ยแหละผมชอบมากเลยตัวต่อไปนะครับผม Chaos Dukemon ครับ Chaos Dukemon เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบอัศวินแห่งความมืดประเภทไวรัสนะครับรูปแบบเปลี่ยนไปแล้วนะไม่ใช่อัศวินศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับตัวนี้นะครับผมพัฒนาร่างมาจาก Black Megarogamon ก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นแบบ Megarogamon สีดำไงแล้วก็พัฒนาร่างก็กลายเป็น Chaos Dukemon ตัวนี้นะครับซึ่งก็พอเป็นร่างสีดำนะครับมันเป็นประเภทไวรัสเหมือนกันใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยความดุร้ายมันก็มากกว่าไอ้ตัวสีแดงแล้วพอกลายเป็นร่างสุดยอดปุ๊บเนี่ยถือว่าสิ่งนี้ถูกดึงขึ้นมาถึงขีดสุดเลยนะครับก็คือความชั่วร้ายของเขานั่นเองจิตใจจิตวิญญาณความคิดของ Chaos Dukemon นะครับเรียกว่าเข้าสู่ด้านมืดอย่างเต็มรูปแบบองค์ประกอบร่างกายของเขาจะเหมือนกับดุ๊กมอนครับผมก็คือจะมีโคลนดิจิซอยเนี่ยติดตั้งอยู่ทั้งหมดเนี่ย 99.9% เหมือนกันนะครับ หอกที่อยู่ด้านขวาของเขาจะไม่ใช่หอกแกรมแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นหอกที่มีชื่อว่าเบามุงครับผมส่วนโล่ก็จะเป็นโล่ปีศาจที่มีชื่อว่ากอก้อนข้อมูลบ่งบอกชัดเจนครับว่าเขาเป็นตัวตนที่ตรงข้ามกับตัวดุกมอนโดยสิ้นเชิงครับท่าไม้ตายของเขาคือ Demon Disaster ครับผมซึ่งท่านี้นะครับเขาจะใช้หอกเบามุงนี่แหละครับผมในการแทงโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ท่า Final Elysian นะครับผมจะเปลี่ยนเป็น Judeka Prison ครับผมก็คือเป็นการยิงคลื่นพลังทำลายล้างโจมตีใส่ศัตรูนะครับผมซึ่งใครก็ตามที่โดนลำแสงนี้เข้าไปร่างกายจะค่อยๆเสื่อมสลายและตายลงอย่างช้าๆนั่นเองนะครับตัวต่อไปนะครับผมดุกมอน Crimson Mode ครับดุกมอน Crimson Mode เป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบอัศวินศักดิ์สิทธิ์ประเภทไวรัสนะครับเป็นประเภทไวรัสนะแต่ว่ารูปร่างนี่แบบดูสูงส่งมากเลยนะเขาเกิดได้2อย่างนะครับถ้าเขาอยู่ในฐานะ Royal Knight นะการที่จะเป็นโหมดนี้ได้คือการที่เขาเอาพลังความเร่าร้อนที่อยู่ในร่างกายทั้งหมดระเบิดออกมานะครับแล้วก็ทำให้เกราะของดุกมอนเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานนะครับอันนี้เป็นฐานะ Royal Knight นะแต่ว่าถ้าเป็นบทบาทของในภาค Tamer เราจะได้เห็นว่าร่างนี้นะครับเกิดจากการรวมร่างของตัวดุกมอนกับกรานี่ครับผมซึ่งกรานี่ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นร่างพัฒนาร่างจำแลงของอาร์คนะครับแล้วแต่ว่าจะมอง story ไหนนะครับแต่ว่าพลังของเขาเนี่ยเพิ่มมากขึ้นกว่าดุกมอนอย่างมหาศาลนะครับโดยข้อมูลบางสำนักก็มีการระบุไว้ว่าดุกมอน Crimson Mode นะครับเป็นดิจิมอนร่าง ultra เลยทีเดียวนะ super mega อะไรอย่างงี้พลังแบบสุดยอดมากๆนะครับตัวของเขาเองนะครับผมจะมีอาวุธที่มีชื่อว่ากุงเนี่ยซึ่งเป็นหอกที่ติดอยู่ที่มือขวาของเขานะครับแล้วก็ส่วนดาบของเขาเนี่ยจะมีชื่อว่าบูทกังครับผมนอกจากนี้นะครับผมส่วนผ้าคลุมของเขาจะหายไปแล้วก็กลายเป็นปีกสีขาวนั่นเองซึ่งมีถึง10ปีกนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้สื่อความหมายไปในเชิงของการเป็นดิจิมอนแบบพวกนางฟ้าเทวดาแต่อย่างใดนะซึ่งท่าไม้ตายของเขาก็โจมตีได้จากอาวุธทั้ง2อันนั่นแหละครับผมซึ่งถ้าโจมตีด้วยบูทกังที่เป็นดาบนะครับผมท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Invincible Sword ครับหรือแปลเป็นไทยว่าดาบไร้พ่ายนั่นเองนะแล้วก็อีกท่าหนึ่งก็คือจะเป็นท่าคูโอวาดิสครับผมโดยท่าคูโอวาดิสเนี่ยเขาจะโจมตีจากหอกกุงเนียของเขาเนี่ยแหละซึ่งท่าไม้ตายนี้นะครับผมจะโจมตีเข้าไปที่ศัตรูแล้วร่างกายศัตรูจะค่อยๆย่อยสลายไปแล้วก็ถูกฝังลงสู่อีกมิติหนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็นท่าไม้ตายที่ผมมองว่ามีความคล้ายกับ Heaven Gate ของ Holy Angemon แหละครับเพราะว่าเขาใช้คำว่าร่างกายของศัตรูเนี่ยสลายสู่อีกมิติหนึ่งใช่ไหมก็คือว่าอาจจะไม่ได้ตายแต่ว่าหายไปอยู่อีกมิติหนึ่งแล้วก็ไม่สามารถกลับมาได้นั่นเองเนาะตัวต่อไปนะครับผมมาสายมังกรกันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นร่างชั่วร้ายของกิลมอนโดยตรงนะครับผมก็คือจะเป็นเมกิดามอนครับเมกิดามอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบมังกรชั่วร้ายประเภทไวรัสนะครับและบรรดาดิจิมอนมังกรทั้งหมดทั้งมวลเขาเป็นดิจิมอนที่มีความชั่วร้ายมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็เป็น1ใน4มังกรผู้ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับโดยที่4มังกรผู้ยิ่งใหญ่ก็จะมีเป็นจินลงมอนก็อดดรามอนแล้วก็โฮลี่ดามอนนะครับพูดเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดว่าเอาบทบาทที่อยู่ในโลกดิจิทัลเขาเป็น1ใน4มังกรผู้ยิ่งใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าเอาบทบาทในภาค Tamer ก็เป็นแค่การพัฒนาร่างที่ผิดพลาดของกิลมอนนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเอาจาก4มังกรผู้ยิ่งใหญ่แล้วนะครับเขาเป็นดิจิมอนตัวเดียวที่เป็นมังกรชั่วร้ายที่เหลือเนี่ยจะเป็นดิจิมอนมังกรศักดิ์สิทธิ์หมดเลยและแน่นอนว่าสัญลักษณ์ Digital Hazard ที่ติดอยู่ที่ตัวของเขานะครับมันก็ส่งเสริมพลังด้านชั่วร้ายของเขาอย่างเต็มที่เลยนะซึ่งการถือกำเนิดขึ้นมาของเมกิดามอนนะครับหรือการที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยเท่ากับว่าโลกดิจิตอลเนี่ยเตรียมเข้าสู่ภัยพิบัติขั้นร้ายแรงได้เลยนะครับร่างกายของเขาเนี่ยจะมีการประกอบไปด้วยโคลนดิจิซอยเต็มตัวเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็ดูจากสีแล้วก็คงเป็น Red Digizoid ที่มีการเสริมในเรื่องของพลังโจมตีนั่นเองนะครับ เขาเป็นด้านตรงข้ามกับดุกมอนโดยที่มีอ้างอิงกับ Chaos ดุกมอนด้วยว่าถ้าเกิดว่ามองในความชั่วร้ายของกิลมอนแล้วครับเขาก็คือ Chaos ดุกมอนแต่ว่าแล้วแต่คนมองครับผมบางคนเนี่ยจะมองร่างสุดยอดที่เป็นแบบสายชั่วร้ายของกิลมอนนะครับถ้าเกิดว่ามุมมองของเขาเนี่ยถูกสั่งให้เห็นว่าเป็นดิจิมอนอัศวินปุ๊บเนี่ยเขาจะเห็นเป็น Chaos ดุกมอนแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองเป็นในมุมของมังกรเขาจะเห็นเป็นเมกิดรามอนครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะแบบว่าแล้วแต่คนมองอะไรเงี้ยมองเป็นมังกรหรือมองเป็นอัศวินโดยความชั่วร้ายก็เป็นเบอร์เดียวกันนั่นแหละครับผมกับ Chaos ดุกมอนนะแต่ว่าถ้าเอาส่วนตัวผมมองว่าเมกิดรามอนแบบดูมีความน่ากลัวเยอะกว่ามากเลยนะในส่วนนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ลองแชร์กันได้นะครับเป็นข้อมูลที่แบบมีความเฉพาะตัวจริงๆนะครับสำหรับตรงนี้นะท่าไม้ตายของเมกิดรามอนนะครับคือ Hell Howling ครับคือการใช้เสียงคำรามแห่งโลกันโจมตีใส่ศัตรูนะครับแล้วก็อีกท่านึงเป็นท่าไม้ตายสุดยอดของเขาเลยก็คือเมกิโด Flame ครับเมกิโด Flame เนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่เขาก็จะพ่นไฟโจมตีใส่ศัตรูนั่นแหละครับผมใครก็ตามที่โดนท่าไม้ตายนี้นะครับจะต้องถูกเผาให้มอดไหม้กลายเป็นจุนนอกจากนั้นแล้วนะครับผมเมกิดรามอนเขามีร่าง X Antibody ด้วยนะครับร่าง X Antibody ของเขาเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบมังกรชั่วร้ายประเภทไวรัสนะครับดิจิคอของเขานะครับผมก็ได้รับ X Antibody เข้าไปใช่ไหมแล้วพอได้รับ X Antibody ปุ๊บเนี่ยพลังในฐานะมังกรชั่วร้ายของเขาตื่นขึ้นอย่างเต็มร้อยนะครับซึ่งเมกิดรามอนนะครับเขากลายเป็นร่าง X เสร็จปุ๊บเนี่ยความดีงามที่มีอยู่นะครับจะหายไปแบบไม่เหลือเลยนะครับหมายความว่าเมกิดรามอนอาจจะมีจิตสำนึกที่ดีงามอยู่สัก 1% หรือเปล่าแต่ว่าพอกลายเป็นเมกิดรามอน X มันคือร่างที่ชั่วร้ายเลยนะครับตัวตนของมันสัญชาตญาณของมันนะครับมีเพื่อที่จะเผาผลาญโลกดิจิตอลให้สูญสลายไปฉายาของมันนะครับก็คือจะเป็นร่างจำแลงแห่งนรกโลกันนั่นเองแบบมีความโหดนะใครก็ตามที่แบบได้มาเจอกับเมกิดรามอน X ก็เตรียมเข้าไปเฝ้าโยมบาลได้เลยนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ปราณีต่อสิ่งมีชีวิตใดเลยนะครับก็คือจะเผาผลาญให้มอดไหม้กลายเป็นจุนนั่นเองท่าไม้ตายของเขาก็จะเหมือนเดิมครับผมก็คือเสียงคำรามแห่งโลกัน Hell Howling แล้วก็เปลวเพลิงนรกเมกิโด Flame ครับและตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมไอตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสายพัฒนาของกิลมอนหรือเปล่านะโดยตรงนะเพราะว่ามันเป็นดิจิมอนที่ยังมีปริศนาอยู่เยอะนะครับก็คือเมดิวาลดุกมอนนะครับผมซึ่งมันมีชื่อดุกมอนอยู่นะครับก็เลยดูจากรูปทรงต่างๆนานาของมันแล้วก็อาจจะเป็นร่างพัฒนาอีกแบบหนึ่งของกิลมอนก็ได้นะครับเขาเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดนะครับรูปแบบนักรบประเภท Data เห็นไหมไม่ใช่ไวรัสแล้วนะครับแล้วก็ไม่ใช่อัศวินศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับก็อาจจะถือครองชื่อดุกมอนแล้วก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับกิลมอนทางใดก็ทางหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องอาจจะต้องรอเฉลยกันนะครับเขามีความเกี่ยวโยงกับดินแดนที่มีชื่อว่าวิเชลนี่นะครับวิเชลนี่เนี่ยผมเคยทำคลิปที่เป็นสายพันธุ์ของวิซามอนไว้นะครับว่ามันเป็นพื้นที่ที่แบบพวกพ่อมดจอมเวทอะไรพวกนี้อยู่นะครับซึ่งมียุคยุคหนึ่งนะครับที่วิเชลนี่เนี่ยเข้าสู่กาลียุคนะครับแล้วก็พวกแบบจอมเวทเงี้ยยังไม่สำเร็จวิชากันยังอ่อนแอกันอยู่แล้วมันเกิดภัยพิบัติมีศัตรูบุกเข้ามาแล้วก็วิเชลนี่เนี่ยเริ่มเข้าสู่แบบวิกฤตแล้วอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยเมดิวาลดุกมอนก็มีการปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็ขับไล่ศัตรูพวกนั้นไปได้อย่างงดงามนะครับผมและทีนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นวีรบุรุษของวิเชลนี่ไปนะครับซึ่งการที่เขาปรากฏตัวขึ้นมาที่วิเชลนี่เนี่ยอันนี้ก็ตีความได้ว่าเขาอาจจะอยู่ที่วิเชลนี่มานานแล้วแต่ว่าเหมือนเขาเป็นตัวตนที่หลับไหลอยู่นะครับพอเกิดวิกฤตขึ้นปุ๊บเขาก็ปรากฏตัวขึ้นมาช่วยเหลือข้อมูลก็มีการบอกว่า เขาก็สามารถใช้วิชาดินน้ำลมไฟได้นะครับแต่ในบรรดาวิชาที่เขาถนัดที่สุดเลยก็คือจะเป็นวิชาสายลมนะครับอาวุธของเขาเนี่ยมีชื่อว่าดิวนัสครับผมซึ่งอาวุธของเขานะครับผมว่ากันว่ามีคุณสมบัติของมังกรบินนะครับโดยผมนึกถึงดิวนัสมอนครับดิวนัสมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นไวเบิร์นใช่ไหมไวเบิร์นก็คือมังกรบินถูกปะแล้วไอตัวเมดิวาลดุกมอนนะครับมันมีอาวุธที่มีชื่อว่าดิวนัสผมตกใจตรงนี้แล้วนะตกใจมากกว่าคือท่าโจมตีของมันครับท่าโจมตีของเมดิวาลดุกมอนนะครับคือการพ่นออร่าที่มีพลังของมังกรบินโจมตีใส่ศัตรูนะครับท่าไม้ตายมีชื่อว่า Rage of Wyvern ครับ Rage of Wyvern ก็คือแรงพิโรธแห่งมังกรบินนะครับผมโดยที่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับของท่าไม้ตายของดิวนัสมอนท่าไม้ตายของดิวนัสมอนคือ Breath of Wyvern ครับลมหายใจแห่งมังกรบินอันนี้แบบชื่ออาวุธก็ดิวนัสแล้วนะท่าไม้ตายก็เหมือนกับดิวนัสมอนอีกผมมองว่าบังเอิญหรือเปล่าวะนะครับผมและอีกท่านึงนะครับผมที่เขาสามารถโจมตีได้ก็คือเป็น Final Crest ครับผมก็คือการใช้สัญลักษณ์ที่เป็นภาพมายาของเขาเนี่ยโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับโดยที่ว่าตัวตนของเขานะครับอย่างที่บอกไปยังมีปริศนาอยู่เยอะนะครับการที่เขาอยู่ที่ Digital World ได้เนี่ยเขามีฉายาว่านักรบมายาเลยนะก็คือยังไม่มีใครระบุตัวตนของเขาได้แน่ชัดขนาดนั้นนะครับก็เดี๋ยวไว้มีอัปเดตอะไรกันเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังกันแล้วกันเนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นทุกร่างของกิลมอนที่ผมหามาได้นะครับก็เอานับตั้งแต่กิลมอนเป็นต้นมาเนาะว่าถ้าเขาพัฒนาเป็นโตเต็มวัยเป็นร่างสมบูรณ์เป็นร่างสุดยอดมีแบบการแตกสายเป็นอะไรได้บ้างก็เป็นประมาณนี้ละกันท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับผมชอบดิจิมอนตัวไหนที่เป็นสายของกิลมอนเนาะแล้วก็มีข้อมูลอะไรที่สามารถเสริมเข้ามาได้ก็จัดมาเลยครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ